สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่คิดถึงมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ค่ะเน้นจาก Benz Motor Mall ก็จะมารีวิวรถ Benz Sport ที่เป็นรถในฝันในดวงใจของใครหลาย ๆ คน ซึ่งในหลาย ๆ คนนั้นน่ะก็ไม่ต้องพูดถึงใครไกลไปนะคะ เพราะว่ามีเน้งเนี่ยรวมอยู่ด้วยคนหนึ่งค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่า C Coupe เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เน้งชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพราะมันมีความสปอร์ตแล้วแบบมันให้ความรู้สึกว่าเราไม่เหมือนใครดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีนะคะ แล้วก็มันก็ยังมีที่นั่งทางด้านหลังเนี่ยให้เราเอาไว้ใส่ของหรือว่าบางครั้งมีเพื่อนมีสมาชิกในครอบครัวไปด้วยกันเนี่ยมันก็ยังมีความสะดวกอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของมันเนี่ยสำหรับเน้งนะคะ มันโฉบเฉี่ยวแล้วก็ตรงใจมากๆเลย ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยอยากจะหาสักคันหนึ่งนะคะ ที่เป็นรถสปอร์ตในดวงใจเนี่ยนะคะ ก็ลองมาดูรีวิว C Coupe ไมล์น้อยมากๆ 20,000 กว่ากิโลนะคะ สีขาวเบาะแดงกับเน้งคันนี้กันเลยค่ะ โอ้โหนะคะ แสงแดดก็ส่องลงมาอย่างเป็นใจมากๆประหนึ่งว่าเป็นสปอตไลท์ให้เราทีเดียวนะคะ คันนี้ค่ะ C250 Coupe AMG นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดที่ออกมาจากศูนย์ค่ะ สวยงามมาก ๆ ด้วยชุดแต่ง AMG รอบคันที่ทำให้รถคันนี้ยิ่งดูสปอร์ตล้ำยุคเข้าไปอีกนะคะ ส่วนตัวนี้ชอบคิ้วโครเมียมด้านล่างมาก ๆ นะคะ เพราะว่ามันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ต ดูแบบตัดกันไปเลย คมกันไปเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ก็เป็น LED Intelligent Light System ค่ะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะ เลี้ยวตามการขับขี่แล้วก็ความเร็วนะคะ มีเส้นไฟเบอร์ออปติกที่ light ประดับอยู่อย่างสวยงามนะคะ หน้ากระจังของเราก็จะเป็นหน้ากระจัง Diamond Grille ค่ะ เป็นเม็ดนะคะ ประหนึ่งเพชรนะคะ ประดับอยู่ทั้งหน้ากระจังนะคะ เป็นรูปทรงข้าวหลามตัดโครเมียมเงาแวบเลยทีเดียวนะคะ มองมากี่ทีนะคะ ไฟหน้าก็ดูสะกดสายตาในทุกๆครั้งเลยทีเดียว มาดูกันที่ล้อแม็กกันบ้างนะคะ ล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กขอบ 19 นิ้วนะคะ AMG แท้จากโรงงานนะคะ มีตรา AMG นะคะ ประดับมาอย่างเรียบร้อยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังมีสี two-tone ก็คือด้านในกับด้านนอกนะคะ เป็นสีดำกับสีโครเมียม เวลาหมุนหมุนหมุนแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดภาพนะคะ เป็นหลาย ๆ มิติดูสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าท่านไหนเคยเห็นบนท้องถนนก็จะรู้ว่าล้อแม็กของเบนซ์เนี่ยรุ่นที่เป็น two-tone ซี่ๆแบบนี้เนี่ย เวลารถขับผ่านไปเนี่ยโอ้โห มันทำให้เราอยากจะเหลียวหลังตามเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังค่ะคือเสน่ห์ที่แท้จริงของรถคูปทุกรุ่นบอกเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยคือความสวยนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยคือความเย้ายวนใจค่ะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นว่าท้ายเขาเนี่ยก็จะเป็นท้ายแบบลาดล่าตัดๆลงมานะคะ ตามสไตล์ของรถคูปนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ฝาท้ายของเขาเนี่ยก็ยังเป็นระบบเตะอีกด้วยนะคะ ก็คือเป็นระบบ hand free นะคะ เพียงแต่เราเนี่ยถือกุญแจไว้นะคะ แล้วก็เอาเท้าเตะเข้าไปนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย เราสามารถที่จะใส่ของอะไรต่างๆ ไปได้มากมาย มากไปกว่านั้นค่ะ เบาะหลังของเรายังสามารถที่จะพับได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เราปลดสลักสองข้างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพับเบาะหลัง แล้วก็ใส่ของยาวๆ ไปจนถึงด้านในรถได้อีกด้วยนะคะ ตอนปิดฝานะคะก็สามารถที่จะปิดได้นะคะ ด้วยฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าอันสุดแสนไฮโซนั่นเองค่ะ ด้านท้ายของเราสวยงามมากนะคะ ด้วยดีไซน์ของเขาอยู่แล้ว แล้วเพิ่มความงามเข้าไปอีกค่ะ ด้วยชุดแต่ง AMG ด้านหลัง ก็คือกันชนด้านหลังนะคะ ที่ดูสปอร์ตมากๆ diffuser ด้านล่างนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีแง่งยื่นออกมา 4 อันนะคะ ดูสมมาตรพอดีเลยนะคะ กับตัวปลายท่อนะคะที่เป็นปลายท่อ AMG นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบโค้งๆมนๆนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ เข้ากันกับเส้นสายของตัวรถนั่นเองนะคะ โอ้โห โปรดดูนะคะ เส้นที่ลากจากไฟท้ายนะคะ ยาวมาผ่านมือจับประตูถึงด้านหน้านะคะ โอ้โห เป็นเส้นที่น่ามองแล้วก็เป็นจุดนำสายตาที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยสวยงามตั้งแต่หน้าไปหลังแล้วก็หลังไปหน้าเลยทีเดียวนะคะแล้วหากเรามองจากทางด้านบนค่ะ ก็จะเห็นหลังคาแก้วสีดำนะคะ ซึ่งเป็นหลังคาแก้วเต็มบานนะคะ Panoramic Roof นะคะ สวยงามมากๆ เชิญทุกท่านเข้ามาดูภายในกันเลยดีกว่าว่า ภายในสีขาวเบาะแดงจะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้มีท่านไหนคอมเมนต์มาคุยกันบ้างไหมนะคะ มีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะคะ คุณนิสากรบอกสวยนะคะ มีท่านไหนว่าสวยอีกช่วยทักเน้งมาหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกด love แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ารถกันดีกว่านะคะ กุญแจดอกเดียวเที่ยวได้ทั่วโลกนะคะ พกไว้ในกระเป๋าเลยค่ะ สัมผัสด้านในคือเปิดนะคะ touch ด้านนอกเนี่ยคือปิดนะคะ ปิดล็อกเรียบร้อยเวลาเปิดแล้วคะ ง่ายมากเลยไม่ต้องเสียบุคลิกในการล้วงนะคะ ออกมาจากกระเป๋าแบรนด์เนมของคุณนะคะ แค่สัมผัสด้านในค่ะ เปิดได้ทันทีนะคะประหนึ่งว่ารู้จักกันมานานนะคะ โอ้โห ด้านในสวยมาก สีแดงสดนะคะ ความแดงของเบาะนะคะ ตัดกับสีดำของตัวคอนโซลหนังนะคะ แล้วก็ตัวไม้ที่เป็นลาย matte สีดำสวยมากจริง ๆ ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ แล้วเบาะเนี่ยใหม่มาก เพราะรถคันนี้วิ่งมาแค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้น โอ้โห ดูนะคะ ดูความแดงค่ะ ดูความแดง แล้วดูความใหม่ ดูความตึงของเบาะ กลิ่นใหม่นี่ยังอยู่ครบนะคะ คือเน้นรายงานสดเนี่ยต้องรายงานให้ครบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสค่ะ เพื่อที่เวลาที่ท่านมาดูรถจริงเนี่ยจะได้ โอ้โห เหมือนกับที่ไลฟ์ไว้ไม่มีผิดเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ แผงประตูก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าเต็มตัว 12 ทิศทาง สามารถที่จะปรับตัวเบาะรองน่องได้นะคะ เป็นการเพิ่มเติมจากรุ่นปกตินั่นเอง โอ้โห สวยงามมาก อยากได้อะนะคะ อยากขับไปไหนมาไหนมากๆเลย จอดที่ไหนเท่ที่นั่นนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ ขอเข้าไปนั่งกันสักนิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะเหยียบเบรกคันเร่งเนี่ยนะคะ เราก็จะเหยียบลงไปบนแป้นเบรกที่เป็นโครเมียม stud นะคะ ดูหรูหรามากๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ AMG เท่านั้นนะคะ ภายในของเราเนี่ยเป็น AMG Sport Package ทั้งคันนะคะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Start เครื่องแบบนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านเนี่ยเข้ามานั่งข้างในรถกับเน้งกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ เรากำลังอยู่กับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG ค่ะ ปี 16.17 นะคะ สวยมาก ๆ วิ่งแค่ 20,000 กว่ากิโล ไมล์แท้1,000,000%หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ หลายท่านถามว่าทำไมรถที่เบนซ์มอเตอร์มอลมีแต่ไมล์น้อยๆ เพราะเราคัดมาแต่ไมล์น้อยๆนะคะ เรามีที่จอดรถเพียงแค่ 40 กว่าคันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมให้รถไม่สวยเนี่ยมาหรือสวยแต่สวยไม่สุดนะคะ สวยแค่ในซอยเนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องสวยระดับชาตินะคะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาจับจองในพื้นที่อันแสนแพงของเราที่อยู่ริมถนนรัชดาภิเษกแห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกท่านที่มาดูเนี่ยสบายใจได้เลยว่าทุกคันของเราเนี่ยไมล์น้อยหมดนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ มาที่ออปชันกันต่อนะคะ คันนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้วที่เรามองออกมาเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยเห็นแล้วเป็นสีดำภายในตอนนี้เนี่ยเน้งปิดไว้นะคะ แต่ว่าเน้งจะเปิดออกค่ะ เพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยดูแล้วซึมซับบรรยากาศไปพร้อมๆ กันกับเน้งได้เลยนะคะ ว่ามันสดชื่นมันโล่งโปร่งสบายนะคะ รวมถึงนะคะเน้งต้องการแสงอาทิตย์ในการใช้ถ่ายทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะขอเปิดหลังคาแก้วทิ้งไว้เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็สามารถที่จะเปิดชั้นหลังคาแบบนี้ได้อีกด้วยนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆนะคะ งั้นเรามาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในของเราเนี่ยเป็น AMG Package นะคะ เราก็จะเห็นความเป็น AMG อยู่ทุกๆ อณูเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย AMG หนัง Nappa นะคะ หนัง Nappa คืออะไร หนัง Nappa คือหนังที่ไม่มี grain นะคะ เป็นรายละเอียดนุ่มเนียนนะคะ ไปหมดทั้งตัว ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเจาะรูๆนิดนึงเพื่อให้มันจับแล้วมี grip จับถนัดมือนะคะ แต่หนังเนี่ยเนียนนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวโครเมียมนะคะก็จะเป็นโครเมียมแบบ 3 ก้าน มีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอ LCD ที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เจาะให้ทุกท่านเห็นเลยนะคะ เลขไมล์ 29,145 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะสำหรับท่านที่ชอบขับในลักษณะของเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยนี้เนี่ยยังมีเครื่องหมายลบบวกนะคะ ทางด้านหลังพวงมาลัยนะคะ สำหรับใช้ในการเปลี่ยนเกียร์ในการขับในโหมดของการ กึ่ง manual อีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะยังไม่พอนะคะ ในส่วนของระบบ Infotainment คันนี้เนี่ยลองมาดูกันที่จอใหญ่นะคะที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะ จอใหญ่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกันนะคะกับปุ่มควบคุมหลายอย่างเลย แล้วก็ Command Controller พร้อมทั้ง Touchpad ด้วยนะคะ Touchpad ตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับเขียนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนคลื่นวิทยุ เขียนตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ เวลาที่เราต้องการที่จะฟังนั่นเองนะคะ ตัวจอตัวนี้นะคะเดี๋ยวลดเสียงนิดนึงจะมีแต่เสียงแอร์ดังไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตัวจอตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับได้หลายโหมดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของนะคะการ จะเป็นเรื่องของโหมดวิทยุหรือนะคะหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อนะคะกับตัวรถนะคะก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สามารถใช้บลูทูธได้นั่นเองนะคะ โอ้โห ลูกค้าโทรเข้ามาแล้ว อะไรจะฮอตขนาดนี้ยังค่ะยังไลฟ์ไม่จบเลยนะคะ จะจองกลางไลฟ์ไปหรือเปล่านะคะคันนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นยังใช้ในการตั้งค่าได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่านะคะambient light นะคะ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ได้มากมายหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงนะคะกล้อง 360 องศานะคะ ที่รถคันนี้เนี่ยมีนะคะ อย่างเพียบพร้อมเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้เราก็ลืมรีวิวไปนะคะ ตอนที่อยู่หน้ารถเนี่ย เราจะเห็นกล้องอยู่หน้าหลังซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วมันก็จะมาประมวลเป็นภาพ Bird Eye View แบบนี้นะคะลองถอยรถให้ดูสักนิดนึงลองเลื่อนหน้ากันดีกว่านะคะเห็นไหมคะ มันก็จะปรับภาพไปตามนะคะ สิ่งที่เราเลื่อนไปแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ สะดวกมากๆนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังสามารถที่จะเลือกนะคะ vehicle setting นะคะ ปรับสี ambient light ได้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบนะคะ มันจะเลือกได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ทั้ง ambient lighting นะคะ ฟ้า ส้ม ขาวนะคะ สามารถที่จะเลือกได้ตามใจเลยทีเดียวนะคะ มีอีกหลายออปชันมาก ๆ ที่เราก็จะบรรยายกันไม่หมด แต่เราจะขอเจาะเฉพาะตัวเด็ด ๆ ถ้าท่านไหนอยากทราบเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะมาดูรถ แล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำในทุกๆออปชันที่รถคันนี้มีอยู่เลยทีเดียวนะคะ มาดูที่โหมดเด่นกันบ้างนะในเรื่องของการปรับโหมดการขับขี่หรือว่า Dynamic Select นั่นเอง เราสามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่ Sport Plus นะคะ โอ้โห พื้นเป็นสีแดง Sport นะคะ มาถึง Comfort ค่ะ แล้วก็ Eco Mode นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าต้องการที่จะประหยัดแค่ไหน หรือว่าต้องการที่จะให้เครื่องแรงแค่ไหนนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินนะคะ แรงม้านะคะมาตะลุยนะคะแบบสบายๆกันเลยกับ 211 แรงม้า 2,000 ซีซี เครื่องตัวเดียวกับ E-Coupe นะคะ เรียกว่าจ่ายราคา C Coupe แต่ได้เครื่อง E-Coupe นะคะ คุ้มมาก แรงกว่า E-Coupe อีกนะคะ เพราะว่า E-Coupe เนี่ย 211 ม้าเท่ากัน แต่รถมันหนักกว่านะคะ <coughs> คันนี้เนี่ย ปูดปราดจอดง่ายแซงง่ายนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบ C Coupe มากนะคะ มากกว่า E Coupe ด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นรถที่มีความเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ขับได้คล่องตัวมากๆอีกด้วยนั่นเองนะคะ ไล่ลงมานะคะ มาถึงออปชันในส่วนของคอนโซลกันบ้างนะคะให้ทุกท่านดูความงามของคอนโซลอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ากากแอร์ที่เป็นวงกลมนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนาฬิกาอนาล็อกนะคะ ดูสวยงามมีโลโก้เบนซ์อยู่ข้างในค่ะ มีที่วางของที่เก็บของต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวลายไม้ตรงนี้นะคะ ที่อยากจะโชว์ว่าเป็นลายไม้สีดำเข้ากันกับตัว คอนโซลที่เป็นหนังนะคะ แล้วก็ ตัว trim นะคะที่เป็นอลูมิเนียม trim นะคะ แล้วก็ สีดำเหมือนกันนะคะ ตัดกับเบาะสีแดง นอกจากนั้นผิวของตัวลายไม้ตัวนี้ค่ะ ยังมีความเป็น matte นะคะ คือจับแล้วเนี่ยมี texture ไม้ๆนะคะ ดูน่าสนใจมากๆนะคะ คุณชยวิทย์นะคะ ชวนคุณสิริพันธ์มาชมแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะคะ คุณหมูบอกพิมพ์นิยมค่ะบอกดังเจิดจรัสคุณอธิสายบอกรถสวยมาก คุณอนิชาบอกว่ารถสวยน่าใช้ คุณเจี๊ยบบอกภายในแดงน่านั่งจริง ๆนะคะ รถปีไหนนะคะ คุณอริยารถออกมาจากศูนย์เบนซ์ปี 16 จด ทะเบียนปี 2017 คุณนิสากรบอกหลังคาแก้วเหมาะกับเมืองไทยไหม จริง ๆ หลังคาแก้วเนี่ยถ้าเราปิดตรงนี้ไว้นะคะ คุณนิสากรมันก็ไม่ร้อนเลยนะคะ ไม่ได้ต่างอะไรมากเลยกับหลังคาแข็งนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะ คุณจุ๋มจุนคุณข้าวต้มมัดนะคะ คุณบัลลังก์ที่ถามมาในเรื่องของอากาศนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะคะ คุณหญิงธิดาคุณศรีโรจน์คุณแอนโทนีนะคะ โอเค อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเนงจะพาไปดูด้านหลังกันว่านะคะให้ดูก่อนว่านั่งได้นะคะ นั่งได้สบายๆนะคะสองที่นั่งนะคะ แล้วเวลาเข้าไปนั่งก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่พับตัวเบาะลงแค่นั้นเองนะคะ เปิดประตูออกไปไหนๆเปิดประตูแล้วนะคะ ขอโชว์ที่ประตูฝั่งนู้นนิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราลดกระจกลงเนี่ยมันจะไม่มีเสาประตูไม่ว่าจะเป็นตัวเสา B นะคะ ที่มา เกะกะหน้าตาอะไรของเราเลยนะคะ เพราะว่ามันจะให้อารมณ์แบบสปอร์ตเลยแบบที่เราตอนที่เราเปิด กระจกลงนั่นเองนะคะ แล้วเวลาที่เราเข้าไปในตัวรถเนี่ยก็ง่ายมากนะคะ ให้ทุกท่านดูพร้อมๆกับเน้งเลยนะคะ ก็คือแค่พลิกตัวนี้มาอย่างนี้ เลื่อนปูด นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เข้าไปนั่ง นะคะ นี่ง่ายมากนะคะ แล้วก็ ดึงเบาะมานะคะ ปิดไว้งี้ นี่นะคะ ง่ายมากค่ะ ยังสามารถที่จะนั่งได้นะคะ ไม่ได้แบบสบายขนาดนั่งรถตู้เอาผาดค่ะ แต่ว่าถามว่านั่งได้ไหม สามารถนั่งได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงถ้าท่านมีของนะคะ ทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยสามารถขึ้นรถมาแล้วโยนไว้ ขึ้นรถมาแล้วโยนไว้ โยนไว้ โยนไว้นะคะ ก็ใส่ของได้อีกมากมายนะคะ เก็บ แก้วน้ำได้อีก 2 ใบใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็มีที่นั่งนะคะ ท่านใดมีลูกมีหลานนะคะ baby นะคะ นั่งคาร์ซีทนะคะ เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวนี้ต้องมีนะคะ ISOFIX สามารถที่จะเอาคาร์ซีทเนี่ยมาล็อกนะคะ ติดตั้งกับตัว ISOFIX ที่มีมากับตัวรถได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเหมาะมาก ๆสำหรับทุก ๆ ท่านที่ชอบความสปอร์ต แล้วก็ชอบความสวยโดดเด่น รับรองว่าไม่เหมือนใครขับไปสวยที่สุดในซอยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประวัติรถคันนี้กันบ้างนะคะ เรียกว่ารีวิวตัวรถกันมาจน สวยแบบหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ ประวัติคันนี้นะคะก็สวยโดดเด้งไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นรถนะคะมือเดียวออกจากศูนย์ Benz BKK นะคะ ซึ่งเป็น Authorized Dealer นะคะ เป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ ก็คันนี้เนี่ยขับมาเนี่ยได้ 29,000 กิโลนะคะ อย่างที่โชว์ไปแล้ว แต่เพิ่ง service มาหมาดๆเลยนะคะ 27,000 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่งออกจาก service มาแค่หมื่นกว่ากิโลโทษค่ะ เพิ่งออกจาก service มาแค่พันกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมออปชั่นมากมายนะคะ แล้วก็ของแถมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีในศูนย์ของเรานะคะ 1 ปีนะคะ แล้วก็สปารถทั้งภายในภายนอกนะคะ แถมฟรี Crystal Glass Coat นะคะ แบบที่อบอินฟราเรดให้ท่านเนียบๆนะคะ ฟรีถึง 2 ปีนะคะ คือเป็นแพ็กเกจทำให้ก่อนออกรถแล้วก็หลังออกรถเนี่ยอีก 2 ปีนะคะ ตอนนี้เนี่ยด้วยความต้องการลูกค้าที่เพิ่มขึ้นมาก ๆ ในการออกรถนะคะ เราก็ได้ทำห้องเคลือบแก้วเพิ่มอีก 3 คันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นออกรถพร้อม ๆ กันเนี่ยวันไหนฤกษ์ดีบางทีออก 4-5 คันนะคะ ห้องเคลือบแก้วเดิมเราไม่พอตอนนี้ทำเพิ่มแล้วค่ะ ฤกษ์ดีแค่ไหนก็ไม่กลัวแล้วนะคะ มาลุมออกกันวันนั้นให้ได้หมดเลยนะคะ ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ รายละเอียดการตรวจสอบไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมท่านสบายใจได้อยู่แล้วนะคะ การเช็คของเราทุกอย่างเนี่ยนะคะ อยู่ภายใต้มาตรฐาน ISO 9001 2015 ที่เราได้มาเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ในมาตรฐานของเราที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ เราคัดเลือกมาให้คุณแล้วค่ะ นะคะ มีคำถามอะไรข้างหลังนั่งสะดวกกว่าที่คิดนะคะ คุณกิติพัฒน์ขอบคุณมากมากมากเลยนะคะ พี่เล็กค่ะ คุณชยายิบอกว่าถ้าเดือนที่แล้วไปเจอคงจบไปแล้ว โอ้โห เราเจอกันช้าไปต้องร้องเพลงนี้หรือเปล่าคะ <laughs> นะคะ โอเคนะคะ งั้นการรีวิวนะคะ C250 Coupe AMG ขาวเบาะแดง สภาพสวยเป๊ะมากเวอร์คันนี้นะคะ ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถที่จะโทรมาได้เลยนะคะที่ 092 924 5641 หรือว่า add มาที่เครื่องหมาย at sign นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall ติดกันเลยตัวเล็กหมดเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่คอยยินดีต้อนรับคุณ และที่มากกว่านั้นหากจะมาดูมาจับจองกันนะคะ ยินดีเลยค่ะ โชว์รูมของเราอยู่ริมถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญารัชดานะคะ มองเห็นศาลอยู่เห็นธงศาลอยู่ตรงข้ามเราไหมคะนั่นเลยค่ะ เราอยู่ตรงข้ามนะคะออฟฟิศสำนักงานอัยการสูงสุดเลยนะคะ เลยซอยรัชดาภิเษก36 มาแค่นิดนึงนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยค่ะ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านมาชมมาดูมาช็อปมาจองกันนะคะ ค่ะ วันนี้เนงก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ